หัวแต่ว่ามีในเนี่ยสี่ตั๋ว แม่มันบ่ได้กิ๋นข้าวอะ แม่มันผอมมานั่นน่ะ ให้เอาข้าวมาหื้อมันกิ๋นอะ
อยู่แล้วนี่
บ่ฮู้นะ มันฮ้อนก่ะ มันอยู่ในเนี่ย มีเหรอ มีเหรอ
มีอยู่นี่
ฮะ
มีอยู่ครับ
มีอยู่อะ โอ้โห เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อินดูมาแล้ว กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว กิ๋นข้าวแล้ว มีวะ โอ้ มาแล้ว อินดูมา เฮ้ย เล่
ไม่ไหน
ออกมาจริงๆ อะ เอา กิ๋นข้าวก่อนเลย นี่มาได้เอา เดี๋ยวนี้เอาก๊อกน้ำมาให้มันน่ะ มาแล้ว โอ้ กิ๋นข้าวก่อนเนอะ บ่ได้กิ๋นข้าวเลยอะ แต่คืนก็บ่ได้กิ๋นนะ แต่ว่าให้มันหื้อมันนะ โอ้ มันหิวข้าวอะ มาเลย ไอ้ตั๋วหั้นมาเลย เฮ้ย เล่เอาไปเลี้ยงไว้ เล่
เข้าบ้านหน่อย
เอาไปเลี้ยงว่ะ นี่ไง ดูแลมันหน่อยว่ะ มันบ่ได้กิ๋นข้าวอะ มีตั๋วน้อยตังใน ตังในแหมละ อ้ายก็บ่หัน เดี๋ยวเอาอันนี้เข้าไปใก้มันหน่อย ตั๋วน้อยมันบ่กล้ากิ๋นอะ
อ๋อ มีแหมสองตั๋วแล้วนี่
มีแหมสองตั๋ว แม่ไปไหน
นี่ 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 นี่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาเท
เออ เทพื้นตังในเนาะ ตังใน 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 ตังใน
อ้าว ครับผม
เอา โอ้ บ่ได้กิ๋นข้าวแล้ว ต้องเอาน้ำ ก๊อกน้ำขึ้นมาน่ะ ไปก๊อกน้ำตี้ร้านอ้ายมีอะ กิ๋นนี่บีมเด้อ โปดโทษ หิงเทหมดเลยอะ
ครับ
เอาป่ะ ตี้เว้ย สีขาวนะฮักกันตังในอะ สองตั๋ว น้ำหิวข้าวขนาดเลย เอ้ย หานี่เว้ย แม่มันก็ไปเซาะข้าวขึ้นมาน่ะ ผอมขนาดน่ะ มาเลย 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 กิ๋นข้าวก่อน แม่บ่ได้กิ๋นข้าว มากิ๋นข้าวเร็ว กิ๋นข้าวก่อน มานี่เร็ว ลูกสบายดี บ่เป๋นหยัง นี่ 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 ลูกสบายดี ลูกเอาอาหารมาหื้อแล้ว ไม่ต้องกั๋ว สบายมาก ครับ ข้าวเป็นปลาเลย ผอมขนาดละ นี่เว้ย มาเร็ว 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 เออ มาเลย มาเลย มาแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่มาแล้ว อินดูมาเนาะ บางคนไปปล่อยตี้บ้านผมตะคืนน่ะ ใผก็บ่ฮู้ว่าไปปล่อยอะ หมาไปปล่อยไอ้ห่าเอ้ย ไอ้หำหมาเนี่ย อินดูมันน่ะ แม่มันก็ผอมขนาดน่ะ เหลือกระดูกอะ เอ้า นี่เลย ครับ อยู่แถวนี้ครับ เปิดร้านอยู่นี่